ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอลิตเติ้ลโมสาร์ทอัจฉริยะกระดูกยุง โทมัส โรซิกี้ เรียบง่ายแต่เหนือชั้นไม่ดุดันแต่เฉียบขาด เขาคือคนควบคุมทุกอย่างในสนาม เป็นเหมือนดั่งวาทยากรคุมวงดนตรี เพลย์เมเกอร์สไตล์ฟุตบอลคลาสสิก บอลจ่ายทะลุช่องอันแหลมคมที่ออกจากเท้าเขา ทุกครั้งคือโอกาสทำประตู คนบอกว่าเขาคือ world class ที่ควรจะไปได้ไกลกว่านี้ ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน นักเตะที่แฟนบอลไทยเรียกอย่างสนิทสนมว่าพี่แป้ง โทมัส โรซิกี้และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ โรซิกี้เกิดที่กรุงปรากครับ ตอนที่เขาเกิดประเทศนั้นยังอยู่ในชื่อเช็กโกสโลวาเกีย เขาเกิดในครอบครัวของนักฟุตบอล พ่อของเขายิลลี่โรซิกี้เป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพของสโมสรสปาร์ตาปาร์ค ยิลลี่หัดให้โทมัสและพี่ชายหัดเตะฟุตบอลตั้งแต่ยังเล็ก พ่อพาทั้งคู่เข้าอะคาเดมี่ของสปาร์ตาปาร์คตอน แปด ขวบ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งนี้เองครับที่บ่มเพาะให้โรซิกี้ได้ไปถึงการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ความเก่งกาจของโรซิกี้แซงหน้าพี่ชาย สามารถก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสปาร์ตาปาร์คได้ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า ได้ลงสนามแค่ สาม เกม แต่ก็ได้เหรียญแชมป์ลีกแรกในอาชีพไปกับเขาด้วย จนขึ้นมาเป็นตัวหลักในซีซั่นถัดมาด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นครับ หลังจบฤดูกาลนั้นโรซิกี้ก็ได้แชมป์ลีกอีก และเขาก็ได้ติดทีมชาติไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกในชีวิตอย่างยูโรปี สองพัน เด็กดาวรุ่งอายุแค่ สิบเก้า ปี น้อยที่สุดในทีม เล่นเป็นตัวจริง ร่วมกับนักเตะดาวดังอย่างยานโคเลอร์ คาเลลโพบอสกี้ แพทริกแบเกอร์ วลาดิเมียร์สมิเซอร์ รวมถึงพาเวลเนตเวดที่เป็นแชมป์เกาโชกับลาซิโอมาหมาดๆและเล่นได้อย่างไม่เคอะเขินเลยครับ แม้ว่าเช็คจะตกรอบแรก แต่ชื่อของโรซิกี้ก็เป็นที่ประทับใจของสื่อ บี บี ซี เรียกเขาว่าเพลย์เมเกอร์ตัวแกร่ง อาร์เซนเวนเกอร์ชื่นชมเขาว่ามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม มีทักษะที่ดี และการจ่ายบอลที่เฉียบคม และความสามารถพิเศษของเขาคือการสัมผัสบอลที่นุ่มนวลและสามารถใช้ข้างเท้าด้านนอก จับบอลจ่ายบอลหรือแม้แต่ยิงประตูได้ดี หลังจบทัวร์นาเมนต์เขาถูกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่ในเยอรมันจับตามอง เขาย้ายไปด้วยราคาราวๆ แปด ล้านปอนด์ในกลางฤดูกาล สองพัน สองพันหนึ่ง เขากลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในบุนเดสลีกาช่วงนั้นพอดี ในซีซั่นถัดมาปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง คือช่วงพีคของเขากับเสือเหลืองด้วยการเป็นหัวใจสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกรวมถึงเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าครับ แต่น่าเสียดายที่แพ้เฟเยนูร์ดไม่งั้นคงเป็นดับเบิลแชมป์ประดับบารมี ช่วง สอง ฤดูกาลครึ่งที่เขาอยู่กับทีม เขาทำไปถึง ยี่สิบ แอสซิสต์จนถูกตั้งฉายาว่าลิตเติ้ลโมซาร์ทจากการที่เขาเป็นเหมือนคนคุมจังหวะ เป็นคนคุมวงดนตรีที่ชื่อว่าดอร์ทมุนด์แต่จากนั้นมาก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวน และคว้าแชมป์กับทีมไม่ได้อีกเลย จนกระทั่งฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด โรซิกี้ในวัย ยี่สิบห้า ปีก็ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลแม้ว่าสไตล์เพลย์เมเกอร์แบบนี้จะไม่ใช่สิ่งที่ฟุตบอลอังกฤษคุ้นเคยนะ แต่เวนเกอร์ก็สามารถทำให้เขาเฉิดฉายตามศักยภาพที่มีได้ แต่ฝันร้ายที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น เขาได้รับบาดเจ็บหัวเข่าตอนสิ้นเดือนมกราคมปี สองพันแปด นั่นทำให้เขาต้องพักยาวถึง สี่ร้อยสามสิบสี่ วัน นั่นคือจำนวนที่เขาหายหน้าไปจากทีม ฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า ทั้งฤดูกาลนั้นเขาไม่มีชื่อลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียว จากนั้นก็มีอาการบาดเจ็บตามมาเรื่อยๆ สาม วันดี สี่ วันไข้ จนมาถึงฤดูกาล สองพันสิ สิบสอง สองพันสิบสาม เขาบาดเจ็บต้องผ่าตัดเอ็นร้อยหวาย จนต้องพักไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วัน การมีเพลย์เมเกอร์ที่มีฝีเท้าเวิลด์คลาสแต่ใช้งานไม่ได้มันก็เหมือนไม่มี นั่นทำให้เวนเกอร์จำเป็นต้องซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาแทน ทีมจึงได้เมซุตโอซิลเข้ามาครับ และในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นั่นเองที่โรซิกี้เจ็บน้อยหน่อย เขากับโอซิลจึงผนึกกำลังกันพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เป็นแชมป์แรกในรอบเกือบ สิบ ปีให้กับทีม และนั่นคือแชมป์เดียวของเขากับไอ้ปืนใหญ่ อยู่มาด้วยกันถึง สิบ ฤดูกาล เขาเล่นให้กับทีมเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นัดเท่านั้น เฉลี่ยฤดูกาลละ ยี่สิบสี่ เกมเท่านั้นเองครับ โรซิกี้จะหมดสัญญากับอาร์เซนอลในปี สองพันสิบหก ในฤดูกาลสุดท้ายนั้น เขามีอาการบาดเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ มาลงเกมแรกได้คือตอนสิ้นเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก ในเกม เอฟ เอ คัพกับเบอร์ลี่ หลังจบเกมเขาก็มีอาการบาดเจ็บซ้ำไปอีก มันก็ทำให้รู้ว่าเขาคงไม่ไหวแล้วณสุดท้ายของฤดูกาลที่อาร์เซนอลนั้นชนะวิลล่าถึง สี่ศูนย์ โรซิกี้ไม่ได้ลงสนาม แต่เขาได้รับเกียรติจากทุกคน ทีมใส่เสื้อเบอร์เจ็ดของเขา และตั้งแถวปรบมือให้กับเขาตอบแทน สิบ ปี ที่เขารับใช้ทีมมาอย่างแข็งขัน จากนั้นเขาย้ายไปเล่นที่บ้านกับสโมสรเก่าอย่างสปาร์ตาปาร์ค แต่อยู่ สอง ฤดูกาลเล่นไป สิบสาม เกม เขาไม่ไหวแล้วจริงๆครับ จนประกาศแขวนสตั๊ดไปหลังจบฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ช่วงฤดูกาลนั้นเขาได้ชิมลางงานบริหารด้วยการเป็นผู้ช่วยของเซเนเด็กสคาร์นี่ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร แต่ต่อมาสคาร์นี่ย้ายไปรับงานคุมทีมสปาร์ตาปาร์คทำให้โรซิกี้ทำงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาแทน จนถึงตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่นั้นอยู่ครับ ขณะที่ฉายาพี่แป้งที่คนบ้านเราเรียกกันจากการสืบค้นของทีมงานครับ พบว่ามีที่มาสองอย่างครับ อย่างแรกคือมีคนบอกว่าโรซิกี้เนี่ยถูกเรียกว่า dumpling ครับตอนอยู่ที่เยอรมันเพราะชอบกินอาหารประเภทนี้ ซึ่งมันคือพวกเกี๊ยว ติ่มซำซาลาเปา หรืออะไรที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบ อะไรทำนองนั้นครับ เขาจึงถูกเรียกว่าพี่แป้งไป อีกที่มาคือชื่อของเขาโทมัสไปตรงกับชื่อของนายแพทย์โทมัสเฮวาร์ดเฮผู้คิดค้นแป้งเย็นตางู ก็เลยถูกเรียกว่าพี่แป้งไป ซึ่งบอกตามตรงนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องไหนเนี่ยมันคือเรื่องจริง หรือว่าจ้อจี้ ถ้าใครรู้ก็บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ